สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 5 บาท รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2550 นะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ก็คือเหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2550 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ คิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดง 75% นิกเกิล 25% ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับ ก็เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ เห็นไหมครับ ขอบเฟืองจักรนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้ด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ก็จะบรรยายให้ฟังแค่ส่วนไหนที่เพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถึงจะได้บรรยายให้ฟังนะครับ เหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2550 รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเหรียญที่ติดอันดับ 1 ถึง 10 หายากในเหรียญ5 บาท รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้น ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ 131,126,000 เหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ หรือเดิมชื่อวัดแหลมนะครับ หรือวัดไทรทองนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2550 นะครับ ถามว่าขายได้ไหมณปัจจุบันผมจะตอบแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมนั้น ประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ แต่ถ้าตามแผงขายเหรียญนะครับ เช่นตามตลาดนัดคลองถมนะครับ ที่มีพ่อค้าแม่ค้านั้นได้มาเปิดแผงขายเหรียญนะครับ เหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2550 นะครับ ตามที่ผมได้พบเจอนั้นก็จะเห็นได้ว่ายังมีวางขายอยู่นะครับ แต่ก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 7 บาทถึง 8 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญสะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ สะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานะครับ ถ้าหากว่าเหรียญปีพศนี้นั้นยังไม่มีนะครับ แล้วอยากจะหามาสะสมนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปหาซื้อก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะราคายังไม่แพงนะครับ เพราะว่านะครับยังสามารถได้พบเจอได้เองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าได้สตังค์ทอนมาเป็นเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับ ก็สังเกตที่ปีพศหน่อยนะครับ ถ้าเป็นปีพศ 2550 นั้น ผมก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้ได้นะครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้จะยังหาง่ายได้อยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่อนาคตต่อไปข้างหน้านั้น ผมเชื่อว่าหายากแน่นอนนะครับ